สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงรายวันให้กับคนทุกวันเกิดสำหรับวันที่ หก พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเริ่มต้นดูให้กับคนวันอาทิตย์กันเลยนะ เป็นวันแรกค่ะ ขออนุญาตจัดไพ่คนแทนคนวันอาทิตย์นะคะ สามใบนะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำมี energy ที่ดีๆนะคะ ขอสามใบค่ะ คนวันอาทิตย์ ใบที่หนึ่งนะคะ สอง และสามค่ะ อืม นะคะ สำหรับวันที่หกพฤษภาคมนี้นะ คนวันอาทิตย์นะคะ ก็ยังมีภาระหน้าที่ต้องอ่ารับผิดชอบนะคะ ยังต้องอ่าทำ งานหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาใดๆก็ยังคงต้องอ่ารับผิดชอบนะคะ อยู่เพียงลำพังนะคะ ในวันที่หกนี้นะ แต่ก็จะมีโชคดีเข้ามานะคะ มีคนมามอบความรักความสัมพันธ์ให้ หรือว่ามีคนมานำโชคลาภมาให้นะคะ เป็นเรื่องดีๆนะคะ ที่คุณจะได้พบเจอในวันที่หกนี้นะนะคะ สุดท้ายนะคะ ความสุขและความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ในวันที่หกนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรทำคุณได้นะ ไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้นะคะ คุณจะมีแต่ความสุขความสำเร็จและมีโชคดีนะคะ อ่า ตัวส่วนอุปสรรคนี้ก็มันต้องทำมาค่ะ ฝ่าฟันไปนะคะ มันเป็นอุปสรรคหรือเป็นอะไรที่เขาทิ้งไว้ให้คุณรับผิดชอบเพียงลำพังอ่ะนะคะ แต่คุณทำมันได้อยู่แล้วแหละนะคะ แล้วก็ขอไพ่ทักพิเศษให้คุณวันอาทิตย์หนึ่งใบค่ะ อ่า ใบนี้นะคะ คุณก็จะมีความหงุดหงิดเหนื่อยใจนิดหน่อยนะ ไอ้ที่อยากได้ก็ไม่ให้ทำ ไอ้ที่ทำอยู่ก็ไม่อยากทำเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นนะ แต่ก็ไม่มีอะไรเสียหายมากมายค่ะ เพราะว่าไพ่คุณออกมาดีด้วยนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นความหงุดหงิดความแบบว่า เอ่อ ทำให้แบบว่าไง ไม่ได้ดั่งใจนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ขอให้คนวันอาทิตย์โชคดีค่ะ โชคดีอยู่แล้วเนี่ยดูสินะ ค่ะ ต่อไปไปต่อกันที่คนวันจันทร์เลยค่ะ สำหรับคนวันจันทร์นะคะ ขอสามใบค่ะ สองไม้เท้านะคะ แปดถ้วยค่ะ และ เจ็ดถ้วยนะคะ คนวันจันทร์นะกำลังมองรอหรือว่ามองหานะคะ หรือรอคอยนะคะ ข่าวดีนะ หรือว่าข่าวจากทางไกลนะคะกำลังมองเรื่องเรื่องเรื่องของการงานด้วยอะไรแบบนี้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่า อ่าต้อง อ่าหันหลังให้บางอย่างอะค่ะ หันหลังให้บางอย่างหรือว่าเพิ่งจะสูญเสียของรักไปนะคะ หรือว่าอ่าต้องจำเป็นต้องจากสิ่งที่ไม่อยากจากไปเลยนะคะ แล้วก็มีความคิดภายในใจหลายอย่างเลยนะคะอ่าคิดมากอยู่เหมือนกันนะ อยากจะทำนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าอ่า ยังไม่ได้ทำสักทีหนึ่งก็เป็นแค่ความคิดเท่านั้นเองนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันจันทร์หนึ่งใบค่ะ อืมมีความคิดความกังวลนะคะ แต่จริงๆคุณอาจจะกังวลเกินเบอร์ไปก็ได้นะ เรื่องจริงอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ขอให้คนวันจันทร์อย่าเครียดนะนะคะ เดี๋ยวก็รอคอยข่าวดีก็เดี๋ยวจะได้รับข่าวดีแล้วนะคะ ต่อไปไปต่อเลยค่ะ สำหรับคนวันอังคารบ้างนะ อ่า Eight of Cup นะ Eight of Wands นะคะหนึ่งไม้เท้า Seven of Swords นะคะ เจ็ดดาบนะ และ หกเหรียญนะคะ คนวันอังคารนะคะ จะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการงานก็ได้นะ มีโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามานะคะ ในวันที่หกนี้นะ แล้วก็ในสิ่งที่คุณอ่าทำเนี่ย ทำอะไรเนี่ยอย่าไปแอบทำลับหลังคน หรือว่ามีเรื่องที่แบบว่าเปิดเผยไม่ได้เนี่ยให้ระวังเรื่องนี้นะคะนะระวังว่าเราไปแอบทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ชอบเนี่ยมันจะเป็นสิ่งไม่ดีนะคะมันอาจจะได้ให้ผลลัพธ์ในภายภาคหน้า หรือให้ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือของจะหายนะคะ อาจจะมีการถูกลักขโมยสิ่งสิ่งของของคุณไปนะคะอ่าอันนี้ให้ระวังนิดนึงนะ แล้วก็จะมีเรื่องการทำบุญให้ทานนะคะ หรือการอ่าต้องแบ่งปันเงิน อะไรอย่างเงี้ยให้กับใครให้กับคนอื่นใช้นะคะ อาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินคุณก็ได้นะคะ อันนี้เป็นต้นเนาะ ขอทักพิเศษให้คนวันอังคารหนึ่งใบค่ะ อ่า แต่เขาบอกว่าไพ่บอกว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกเพราะคุณเป็นคนเก่งสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นในวันที่ หก พฤษภาคมนี้นะคะ คนวันอังคารดวงดีค่ะ มีโอกาสดีแล้วก็มีโชคดีด้วยนะคะ ต่อไปคนวันพุธนะคะ ขอสามใบค่ะ The High Priestess นะคะ The Tower และ Queen of Cup นะคะ อ่าไพ่บอกว่าในวันที่หกนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์คุณอาจจะมีสองขั้วได้นะนะคะ เดี๋ยวก็อารมณ์ดี เดี๋ยวก็อารมณ์ร้อนขึ้นมานะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีอะไรมีเรื่องอะไรที่แบบว่าเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันนะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุด้วย ระวังทะเลาะเบาะแว้งกับคนคนอื่นนะคะ อันนี้ให้ต้องระวังนิดนึงนะนะคะ แล้วก็ในวันที่หกเนี้ยนะคะ สภาพคุณก็คือยังทรงๆอะค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยนะ ถ้าถ้าไม่ได้ไปทะเลาะกับใครหรือไม่ได้มีอะไรอะปกติแล้วคุณก็เป็นคนที่แบบว่าอ่าเรียบง่ายนะคะ มีความเป็นอยู่ที่อ่า เรียบง่ายแล้วก็มีความสุขตามอัตภาพได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือไม่น่ากังวล แต่ว่าสิ่งที่กังวลเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็เหตุที่เหตุการณ์ที่ขึ้นเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันตรงนี้นิดนึงนะคะ อาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้ให้ระวังนิดนึงนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษให้กับคนวันพุธหนึ่งใบค่ะ อืม นะคะ อาจจะคิดอาจจะเครียดสองตัวนี้ออกมานะคะ ก็คืออ่าอาจจะมีความฝันอาจจะฝันร้ายหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอืมในวันที่หกพฤษภาคมนี้นะนะคะ แล้วก็หรือหรือว่าคุณอาจจะแบบว่าคิดเครียดกังวลมากอารมณ์ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้เกิดฝันร้ายได้นะคะ อืมค่ะ ต่อไปไปต่อเลยค่ะ ของคนวันพฤหัสนะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคนพฤวันพฤหัสสามใบ อ่าเก้าถ้วยนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ สามเหรียญค่ะ คนวันพฤหัสดวงดีนะ เก้าถ้วยนะคะ มีลาภปากนะมีการได้รับประทานอาหารอร่อยอร่อยนะคะ ของชอบของอร่อย หรือว่าพักเนี้ยคุณอาจจะมีน้ำหนักขึ้นอ้วนขึ้นอะไรเงี้ย มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ในอ่าในส่วนของเรื่องการงานนะ งานดีมากเลยนะคะ มีการขยับขยายไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ ถ้ามีธุรกิจก็อาจจะขยายธุรกิจเพิ่มแฟรนไชส์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีการคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งถ้าเป็นการอ่าดีลกับใครคุณจะได้เซ็นสัญญานะคะ หรือว่าถ้ามีเปิดร้านค้าร้านขายของนะคะ คุณก็จะมีลูกค้ากลับมาซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณอีก มีคนมาอุดหนุนเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอาจจะไปมาหาสู่กันในหมู่ของ partner หุ้นส่วนและกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ จะได้รับเขาเอาโชคเอาลาภและข่าวดีมาให้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ดวงดีมากเลยคุณวันพฤหัสขาขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะ อ่า ออกมาเป็นห้าไม้เท้า แต่ระวังนิดนึงนะ มันจะมีคนที่มาขัดแข้งขัดขาคุณนะคะ ซึ่งคนเหล่านั้นคุณจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ และคุณก็รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะ แต่เขาไม่น่าทำอะไรคุณได้หรอก แต่มันก็จะเป็นอุปสรรคนิดๆหน่อยๆนะคะ คอยขัดแข้งขัดขากันนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปไปต่อเลยค่ะ ดูให้คนวันศุกร์บ้างนะคะ ขอไพ่ขอจับไพ่ให้คนวันศุกร์ค่ะสามใบ นะคะ ขอให้ออกมาดีๆ เป็น energy ที่ดีๆนะคะ The World ดีจริงๆด้วยค่ะ Knight of Swords นะคะ และ Five of Cups นะคะ อืม คุณขาคุณวันศุกร์เนี่ย เจ้าชะตาได้ The World นี่คือแบบว่าอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งถ้าช่วงนี้มันโควิดไปไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะแบบว่ามีการสื่อสารกับคนที่ต่างประเทศทางไกลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือความคิดภายในใจคุณอยากเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในพื้นชะตาของคุณถึงไม่ได้ไปไหนเนี่ย คุณก็จะมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะนะคะอ่า เป็นคนที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว อยากกินได้กิน อยากนอนได้นอน อยากนั่งได้นั่ง อยากใช้ได้ใช้ อยากซื้อได้ซื้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของอ่าตัว Knight of Swords นะคะ ก็จะเป็นการให้คุณระวังนิดนึงนะ ในวันที่หกนี้คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ จะใกล้จะไกลไม่รู้แหละ แต่ว่าอย่าขับรถเร็วเด็ดขาดนะคะ มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ระวังเรื่องของความเร็ว ลมแรงนะคะ อาการใจร้อนด่วน ทำอะไรโดยที่ไม่คิดให้รอบคอบ ต้องระวังหมดเลยนะคะ เรื่องเร็วๆ เรื่อง ที่มันมันไม่ได้แบบว่าผ่านการคัดกรองอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนตัวคุณแล้วเนี่ย คุณจะมีปัญหา อ่า ให้ต้องขบคิดนะคะ ตลอดเลย เรื่องเก่าเรื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณมีอยู่ในใจลึกๆ ถึงมันจะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะ แต่มันเหมือนมันสะสมนะคะ ก็คือว่าปัญหาเก่าก็ยังโอ๊ยไม่แล้วเลย ปัญหาใหม่ก็มาตั้งรออยู่อีกอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคุณอีกในหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะคิดย้อนหลัง คิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงความหลังเนี่ย คุณจมปลักอยู่กับความคิด ที่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วทั้งนั้นเลย ขอให้คุณเนี่ยเลิกคิดมันได้แล้วค่ะ เพราะว่าสิ่งใหม่ๆเนี่ยคุณหันหลังมาเถอะ คุณจะพบสิ่งใหม่ๆที่รอคอยคุณอยู่ มันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะ คุณอย่ามองไปมองถึงแต่อดีตที่ผ่านมานะคะ ไพ่บอกอย่างนี้นะนะคะ ขออนุญาตจับไพ่อ่า ขออนุญาตอ่า เปิดไพ่นะคะ เพิ่มหนึ่งใบนะ ไพ่อยากบอกอะไรคนวันพุธวันศุกร์คะ อ่า เขาบอกว่าหน้าที่การงานคุณก็ดีนะคะ ไม่ต้องไปคิดมากหรอกนะนะคะอ่า ถ้ามีหน้าที่การงานเนี่ยก็คือมันก็ขยับขยายไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีสาขาก็อาจได้เพิ่มสาขานะคะ อ่า ขายวันนี้ขายแค่ร้อยชิ้นก็อาจจะเพิ่มเป็นสองร้อยชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าก็จะมีการอ่าเปลี่ยนแปลงของเรื่องการงานไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าดวงดีแหละนะคะ แต่ว่าคุณอย่าพยายามอย่าใจร้อนนะคะ อย่า อย่าขับรถเร็วเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เลิกคิดเถอะไอ้ความหลังครั้งเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามีปัญหาก็อย่ามัวแต่อ่าทิ้งไว้ให้มันเป็นปัญหาคาราคาซังอะค่ะ ต้องแก้ไขได้แล้วนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีลงตัวเลยนะคะ วันศุกร์ โอเคค่ะ ต่อไปไปต่อเลยค่ะ คนวันเสาร์บ้างนะ ขอจับไพ่แทนคนวันเสาร์สามใบนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาเป็น energy ที่ดีๆเลิศๆปังๆ ปังปุริเย่เลยนะคะ อ่า ใบแรก Justice ค่ะ ใบที่สองเป็น King Cup ค่ะ อ่ะใบนี้อยากออกออกมาเลย และใบที่สามเป็น Judgment นะคะ Justice Judgment นะคะ ออกมาคู่กันเลยนะคะ ในวันที่ หก นี้นะ ถ้าท่านใดที่มีเรื่องเกี่ยวกับขึ้นโรงขึ้นศาลคดีความต่างๆนะคะ มันจะได้ตัดสินแล้วนะ คุณจะได้รู้ความแล้วว่าเขาจะว่าความคุณชนะหรือแพ้อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะนะ แต่ดูไพ่โดยรวมถ้าคนที่มีคดีความแล้ว จะกำลังจะได้รับการตัดสินนะคะ คุณจะวินนะ คุณจะชนะนะคะ ไพ่สามใบนี้คือไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณจะได้รับโชคดีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะ ก็จะบอกว่าคุณเน่ยเป็นคนที่มีอำนาจและมีเรียกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณรอคอยหรืออยากรู้อะไรเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้รู้แล้วนะคะ ในวันที่หกนี้นะคะอืมมีความอุดมสมบูรณ์ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีความยุติธรรมในตัวในที และก็เป็นคนที่ ค่อนข้างจะเจ้าระเบียบ เป็นคนที่อ่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่เจ้าระเบียบ เป็นคนที่เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะคุณนะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่นคงนะคะ เป็นที่พึ่งที่ช่วยเหลือให้กับคนรอบข้างได้นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ผลตรวจเลือดผลตรวจโรคต่างๆ มันจะออกนะ ถ้าคุณไปตรวจเลือดตรวจโรคมานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผลของสิ่งอื่นๆที่คุณรอคอยอยู่ ยังไม่รู้สักทีวันที่หกนี้จะได้รู้แล้วค่ะนะคะ รออีกนิดนึง อ่ะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบ อ่าถ้าผลลัพธ์ออกมามันก็เป็นไปในทางที่ดีอะค่ะ เพราะเขาจะมีคนเนี่ยนำข่าวดีมาให้นะนะคะไพ่คุณออกมาดีหมดเลยนะคะ ถ้ามีคดีความจะชนะนะคะ ถ้าอ่าเป็นเรื่องของการตรวจโรคตรวจอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะได้รับข่าวดีค่ะ คุณจะหายจากอาการป่วยนะคะ หรือว่าถ้า ยังไงก็คือจะได้หมอดีอะไรอย่างเงี้ยทนายดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณนะนะคะ ไพ่ออกมาดีหมดเลย หรือว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความหรือการเจ็บป่วยใดๆเนี่ย สิ่งที่คุณเป็นอยู่คือมันดีค่ะนะคะเขาก็บอกว่าชีวิตคุณมันดีอยู่แหละนะ สิ่งที่คุณอยากรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะเผยออกมานะคะ ให้คุณได้รับรู้แล้วนะคะ อืม ต่อไปค่ะ หมดแล้วเนาะ อยากจะทายอีกแต่ว่าหมดแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูติดตามชมกันนะ ช่วยกด subscribe ติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เวลาคลิปมาใหม่จะได้เห็นนะคะ แล้วก็จะได้เข้ามาดูได้เลยนะคะ อ่า ตอนวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย